ไว้บาลุง
สวัสดีครับ
วันนี้อ่ะไปส่งพ่อน้องเรียนกลับบ้านกับสุรินทร์ครับ
จะได้นั่งหลัง พี่ดำ
นั่งหลังครับ
อากาศเย็นเย็น
บรรยากาศร้อนเนี่ย
อ๋ออากาศเย็น ดูว่าอากาศเย็น พี่ดำ
ถ้ากลับมาฮอด ใกล้แล้วจะชิฮอดสวรรค์แล้ว อาโคตร เอียงที่มาเที่ยวสาม ยังไม่ได้ได้ฮอดเด็กจักหน่อยไปแล้ว จักหน่อยก็ฮอดสาม สามเหลี่ยมมันเอ่อที่มันเป็นวงกลมมันเด็ก มันเอ่อที่มันสิมีแคนนั่นเด็กแคนอยู่
โอเค ใกล้จะถึงแล้วนี่
ใกล้แล้ว
บรรยากาศตรงนี้
หนังนอกบรรยากาศโคตรร้อน
พี่ดำบอกเย็นสุดๆเลย
เย็นที่ไหนอะไร
เออนี่วัน
เย็นแล้วพวกเขาก็ตัดไม้ไผ่ขายอีก บรรยากาศตัวเมืองเนาะไม่รู้เลย น้องใกล้เลยฮอดด่านเอ้ยแดด ใกล้จะฮอดด่านเลย
ไหนพี่ดำ
นอนเงียบซะงั้น ตะกี้ด่านอยู่ในนี้ ทั้งหนาวเด้อ
ต้องเดินนั่นนะ มีไหมล่ะ
ดูก่อน
มีน่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
อาจจะมีอยู่
ฮะ
มีมี
มีก็นอนลงนั่งลง
มี
นั่งลง
นั่งทำไม
เดี๋ยวก็เห็น
เห็นเลยไม่ได้กลัว นั่นมีลัดอีก
ฮะ ไม่นั่งก็อย่าไปนั่งนั่นเดี๋ยวนั่งข้างล่างนี่บอกเขาจะว่าเอา
ผ่านด่านมาอีกไม่ต้องกลัว
เอามาลัดเหรอ
ลัดหนาวมันยกมือโบกอยู่
ฮะ
ยกมืออยู่
รัดมาแล้ว เขาดูแต่ป้ายดูแต่นั่นมั้งธรรมดา โอ้พี่ดำบัวสวยงามมากไหนบัวเขาเรียกบัวอะไรเนี่ย
บัวบัวบัว
ฮะ
บัวบัวกินไม่ได้
บัววะ ฮะ
บัวกินไม่ได้
เอาไหว้พระไม่ใช่เหรอ
เออกินได้กินได้เอาหมากมัน
เออ เยอะแยะเลยนะ นี่ไง
เยอะแยะ อันนี้ก็เหมือนกันกินได้นะ
เอาดอกมันไปไหว้ไหว้ไหว้พระ
ดอกมันเอาไปไหว้พระ
ไหว้บูชา นี่ไง เขตเมือง
ใช่ถึงตัวเมืองแล้วนี่ มาสวรรค์ครั้งที่สามลง
ว่า จะได้มาเป็นครั้งที่สามหรอนะครับ
ครั้งที่สามแล้ว
เนี่ยแน่นอนด้วย
ก็ถ้าจะเปิดปั๊มใหม่ ก็จะเปิดปั๊มใหม่ดิ
สนุกไหมมาครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งแรกมาเที่ยวอะไรครั้งแรกมาเที่ยว มาไปดับ
มาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ ไป ยังมาลืมเลยตอนนั้นมายัง จังหน่อยเราตำรวจก็ไล่ท่านเลย
ฮะ
บรรยากาศข้างนอก
มาไล่ตาเราทำไม
ข้าวสารสองสอบนะ ครึ่งครึ่งพอดีผสอบหนึ่ง
ครับ สองสอบแล้วก็เสื้อผ้า
เสื้อ สาม ข้างในนั่งข้างในเลย สามคน สองสี่ สองสี่หกหกคน แปดคนรวมทั้งหมด ไปไปสี่กลับกลับสี่
จ้ะ ไปก็สี่กลับก็มาสี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็หอมเด้
หอมเข้า หอมอะไรเนี่ยที่เขาผัดอะไรนะ
หอมกระเทียมเจียว หอมเครื่องปรุงอ่ะน้ำซุปอ่ะ
ใกล้แล้วลุงนะ นี่หอดอ้อมมันกระบอกแล้ว หน้าไหนทางหน้านะ อ้อมกระบองมาลุง
ก็บอกว่าทางครั้งเลย
ทานกระบอง อ้อมกระบองมาลุง เช็คว่าสีแยกเขาไปโรงโรงเรียนเหรอห้องโรงเรียนเหรอ
เรียนไหนนี่แหละ
เนี่ยโรงเรียนเนี่ย
เรียนมาไหน พวกวัน
ส่ง มา มันก็มาสี่เนาะไปเลย
ครับ
ขากลับก็กลับสี่ ส่งพ่อน้องเพนกลับสุรินทร์ จักจัง
นี่ไงพี่ดำเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่านบ่ทันเลยไป
ทหารบอกหรือตำรวจ
ใช่มั้ง
รถตำรวจหรือเปล่าเขาเรียกอะไร
ตำรวจมั้ง
นี่ไงที่เขาขายอะไรเนี่ยข้าวจกข้าวจีบอกใช่ไหม เนี่ย
ข้าวจี ข้าวจีเซโน
เหรอ
อันยังไม่ได้หอดเซโนดอก สวรรค์ รถร้ายขนาด
ฮะ
ข้างหน้ารถร้าย แต่ว่ามีสนามเครื่องบินนำไปดีกว่า
ไม่ก็บอกเป็นเครื่องบินถึงเลย
เซโน
นะพี่ดำเคยเห็นสนามบินไหม
ยัง
บอก
ยังไม่เคยเห็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเก้าโมง ห้าสิบห้าไปลุงเอ้ย กะสิบโมงครึ่งบ่สิได้ออกรถ
ครับ ได้แล้วแหละ นี่อีกไม่กี่นาที อีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
พอดีถึงพอดีมั้ย
เกิดข้างหน้าเลยทางทางเดียวเลย
ครับ
ขั้นตำ ขั้นตำรวจลาดด้วยสิ
เวลาแล้ว วันนี้
ไม่ลาดแล้ว
วันนี้วันพระบอก
ฮะ
วันนี้วันพระ
ไม่รู้
วันนี้วันศีลต้องใช่บอก ยังก็ขายดอกไม้เพียบเลย ยังต้องขายดอกไม้อยู่
พาดอกไม้เฉยๆ
นี่ไงเสื้อเสื้อทหารพี่ดำ ทหารสวย
ซื้อทหาร แต่ไปเบิ่งตอนเป็นคนรถลุงบัตร
ป้าไปถึงก่อน ว่ามันเจือนต้นน่ะมันหักใช่ไหม
ยังบ่ ไหน
นั่นแหละ ถนนไมโครกำลังนั่นอยู่
อ่อนแล้วปะลุงเลย หอดคิวรถมีแล้ว เดี๋ยวต้อง หอดไว้ขนาดหอดไว้ขนาด
ไว้บอกพี่ดำ
ไว้ไว้ แล้วที่ขี่รถตัวใดไป
นี่ไงนี่รถทัวร์
ขี่มันจะมีครับว่า สุรินทร์บ่
ไม่มีแล้วไป ไปต่อที่นั่น
ถึงแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นขึ้นรถไปลงมา รถมา ขึ้นแล้ว มีแต่คนไทย
ยกมือขึ้นได้ไหมตั้งไว้เนี่ยยกสูงๆเนี่ย
<laughs> ไป
ไปไปขึ้นรถลูกไปไปแล้วนะครับแม่แม่สวัสดีครับผมไปแล้วครับ
ไปไวขนาด ก็จะยิโก้ของน้องพี่ได้นี่ มาเลยลุง อ่า ไปแล้ววัน <laughs> เอากะสิเมื่อแล้วลุง รู้เมื่อนี่ก็จะสมมาพากวนแล้วเนาะคลิปหน้าวันใหม่มาส่งแม่น้องเทนกับพ่อน้องเทน น้องเทนแล้วก็น้องน้ำลุงบ๊ายบายสบายดี